ของข่อยมาเรื่อยๆมา หนูจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว มันว่าส่งคืนลูก
วินแล้ว
เลิศ
เออ
โอ้ย
ให้เด็กมันดู เอาไว้ฉันกัน
โอ้ยป้าบุตรเพิ่งมา ป้าห้าพันต่อเจ็ดพัน
อืม ทำให้เด็กมันดู
เอาว่าไปนอนเสาเอาใหม่เพิ่งมาพะนะเอาเอาไหมล่ะ
เอาอีกบ่เอามาเลยเริ่ม
มา
มา มาเลยไปเลยลูกอุ้ยเขาโอ้ยเขาตั้งทามาดีว่ะ เขาตั้งทามาดี
พี่หน่อยพี่หน่อยมาพี่หน่อยวังสามหมอมา
ให้ลิงมาให้ลิงลิง
จันทบุรีต้อนรับแม่พญาลำเพลิน
ลิงเร็วลิง ลิงอย่าให้ลิงอย่าให้
เอาอยู่
อย่าให้ขายหน้า
เพชรจ้า
ฉันอยากรู้ว่าใครเอาหัวพญานาคมาฉัน
ขอลงมาหน่อยอุ้ยสองพันกับหาลอยแม่โอ้ย
กันเนี่ยนอนเลยเนาะเอาไปเลยไปเลย
มาโมเงีย
เป็นหมื่นสิ ลิงเอาเป็นหมื่นสินี่หมื่นสิ I am อะไรนี่ I am อะไรโอ้ยผัวฉัน
ไปหลับผู้ใดบอกฉันแข้งอีกว่าอันนี้
โอ้ยมัน
เฮียส่งให้หนูหน่อยเฮีย
มันส่งอย่างเราเบิ่งสามสิบกีบมาได้พี่น้องสามสิบกีบอยู่นั่น พวก นี่
แม่อ้อนพร้อมทีมงานรอต้อนรับพี่ใหม่
บาทักทายหน่อย บาทักทายหน่อย
บอกแม่อ้อนมาส่งของขวัญให้หนูก่อนพี่พีท
นี่
ปากการังอีกสักอันนะเรียกพ่อใหญ่บอยมาสิ
บอเขา มาเร็วไอ้ลิงลิงลิง เจี๊ยบน้องเจี๊ยบ
ต้องกำลังเชื่อมต่อ
น้องเจี๊ยบผมง่วงผมง่วงเร็วผมง่วงผมง่วงเร็วน้องเจี๊ยบยิ้มหวานยิ้มหวานอะไรนะ
ต้องหาผัว ไม่ไหวแผลสองตาแล้ว
เร็วเร็วไปเลยลูกไปเลยสอนให้เด็กมันหลาบจำ
โอ้ย
เนาะ พี่แอนคือขาวแถบนะคอยกับขาวฉันได้พญานาค ฉันอยากรู้ว่าผู้ใดส่งพญานาคให้ฉันสิ
เออ ผู้ใดไปซ่องไอ้ อีหมูติ
คนหล่อ
ใส่ซุปเบิ้งเมี่ยง
นี่ดีนี่ดีเขากำลัง
อ๋อ
โอ้ยแฟนคลับเฮียตุ๊กหรือเปล่า
อืมของตัวเองสีอะไร
ของเขาสีชมพู
อ๋อเจ้าคือเป็นไปได้เจ้าคือชนะอรดี
เอามันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ลักษณะคอยตลอดเนี่ย
เขาวัดกันที่ไส้
ดิ
เขาวัดกันที่ขนาด ใครใหญ่คนนั้นก็ได้
อ๋อ
อยากกิน
ยายไหมก็เป็นหน้าขี้เถอะ
เออ
เอาละดีแม่บอกส่งพี่นะส่งเร็ว
ไปสองมันหลับจำดังกี่โมง ดังอุ้ยไม่ไอ้ลิงลิงอย่ายอมลิงอย่ายอม
ๆมามาเลย
เขามาแล้วสี่พันแล้วลิงเจี๊ยบน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบ
มาเลย มาเลย
กาแฟในตู้เย็นรถเรามีไหม
เอาพี่นิ่มพี่นิ่มขึ้นไปซองทางปุ่นพี่นิ่ม
เออน้องนิ่มมาน้องนิ่ม
พี่นิ่มจะขึ้นไปซองทางปุ่น
เองถามมัน อัน
ทำไมของขวัญพี่ใหม่มันขึ้นแต่อันแปลกๆ
เอา เร็วน้องฝนน้องฝน
ฝนตกไหมมันเป็นร้านเหรอ
น้องฝนไปไป นี่คือได้อะไรเนี่ย
ก็ได้ของขวัญไง พี่อ๋อมมาพี่อ๋อมมา
ไปเอ็มภาษาอังกฤษคุณภาษาอังกฤษเฟิร์นเฟิร์นอย่าทิ้งพี่เฟิร์นอย่าทิ้งพี่ไปไหนเฟิร์นเฟิร์น
ส่งของขวัญให้หน่อยเร็วอยู่ในไลฟ์
น้องเจี๊ยบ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 อย่าทิ้งพี่น้องเจี๊ยบน้องน้องฝนน้องฝน
ครับครับผัวมา มา แล้ว
I am I am อะไร
มาแล้วอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายโอ้ยเข่าท่านมาน้องพญ
ฮิปโป น้องอะไรนี่เลี้ยวเลี้ยวน้องอะไรน้องภาษาอังกฤษน้องภาษาอังกฤษ
น้องอะไร คิมเดี๋ยวพี่แอนจะส่งให้คืน
น้องภาษา จิมมี่ไฟจะดูดลงมา
คิมมี่ไป